ซื้อที่เงินผ่อนถ้าทำแบบลวกๆทำแบบง่ายๆน้ำตาก็ไหลง่ายๆเหมือนกันครับสวัสดีครับทำไมผมบอยเศรษฐีนาคราชพูดอย่างนี้เวลาเราซื้อที่เงินผ่อนน่ะถ้าเราแบบลวกๆรีบๆร้อนร้อนร้อนหล่นไม่ได้ตรวจทานให้ดีในเอกสารเพราะเงินผ่อนมันไม่ได้จบในครั้งเดียวใช่ไหมครับมันจนกว่าจะผ่อนหมดอะผ่อนหมดปุ๊บเราถึงจะได้เอกสารสิทธิ์ได้โฉนดมาเป็นของเราชื่อของเราถ้ายังจ่ายไม่หมดพูดง่ายๆผู้ซื้อ นะครับยังจ่ายผู้ขายไม่หมดก็ยังไม่ใช่ชื่อเราเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างง่ายผมบอกได้เลยว่าอย่างง่ายไม่ว่าจะเป็น3เดือน6เดือน12เดือน24เดือน36เดือน50เดือน60เดือน80เดือน90เดือนเดี๋ยวนี้ผ่อนไป100เดือนก็มีที่ผ่อนกับธนาคารส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีปัญหาผ่อนกับสถาบันการเงินส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยมีปัญหาแต่ถ้าผ่อนจากเจ้าของโครงการโดยตรงเนี่ยถ้าเราทำเอกสารไม่ละเอียดไม่รอบคอบไม่ละเอียดถี่ถ้วน มันจะมีปัญหาได้นะครับต้องคิดว่าเราทำเอกสารในการซื้อเงินผ่อนให้คิดว่ามันจะต้องมีปัญหาเราจะได้ไม่ประมาทเราจะได้รัดกุมนะครับตรวจสอบให้ดีเวลาทำเอกสารทำสัญญาต่างๆนะครับว่าเขาระบุชัดไหมสมมุติว่าที่เงินผ่อนนะเขาอาจจะเขียนแปลง A1 สมมติเราไปดูว่าแปลง A1 วางเงินทั้งหมดสมมติ 300,000 บาทจ่ายงวดละ 10,000 สมมตินะแต่ A1 อ่ะไม่มีใครรู้กับเราหรอกนะครับในการทำสัญญาเนี่ยต้องใช้วิธีนี้คือคนอื่นอ่านแล้วรู้เรื่องด้วยไม่ใช่อ่านกัน2คนระหว่างผู้ซื้อกับผู้ขายนะครับผู้ขายเนี่ยเขาง่ายอยู่แล้วเพราะอะไรเขาไม่มีอะไรจะเสียถูกไหมฮะถ้าผู้ซื้อจ่ายเงินไม่หมดโฉนดก็ไม่ได้เป็นชื่อผู้ซื้อเพราะฉะนั้นเขาไม่มีอะไรจะเสียอันนี้ผมไม่ได้พูดเข้าข้างคนขายนะพูดหลักแห่งความเป็นจริงนะครับอย่างง่ายเขาว่าเพราะฉะนั้นผู้ซื้อจะต้องรักษาผลประโยชน์ของตัวเองอย่าลืมนะท่านจ่ายเงินไปเรื่อยๆเดี๋ยวถ้าเกิดท่านมันเกิดปัญหาเกิดขึ้นเนี่ยท่านกลายเป็นว่าท่านไม่ได้จ่ายเงินนะท่านจ่ายลมนะเพราะฉะนั้นอันตรายนะครับเพราะฉะนั้น ให้รอบคอบ ให้สัญญาที่จะทำเนี่ยคนอื่นอ่านรู้เรื่องด้วยนะครับที่ดิน พื้นที่เท่าไหร่ กี่ไร่กี่ตารางวากี่งานอยู่ที่ไหน อยู่ที่ไหนตำบลอะไรอำเภออะไรและในสัญญาควรจะมีเลขที่โฉนดลงไปด้วยสำคัญนะครับในเลขที่สัญญาในสัญญาเนี่ยควรจะมีเลขที่โฉนดระบุไปด้วยเลขที่โฉนดอะไรระวางอะไรเขียนได้นะครับบางคนซื้อที่ยังไม่เคยเห็นโฉนดเลยจริงๆเอาง่ายเขาว่าไม่เห็นโฉนดแล้วทีนี้มันก็จะมีปัญหาที่หลังเพราะฉะนั้นถึงแม้โฉนดมันยังไม่ได้แบ่งแยกเราก็เขียนแปลงที่เขาเป็นเรียกว่าแปลงแม่แปลงใหญ่ไปก่อนนะ มันสามารถเขียนได้นะโฉนดเลขที่อะไรระวางอะไรเอกสารเลขที่อะไรเขียนไปให้ชัดเจนอยู่ตำบลอะไรอำเภออะไรจังหวัดอะไรนะทำสัญญาวันไหนสิ้นสุดวันไหนลดต้นไหมลดดอกไหมจ่ายงวดละเท่าไหร่ราคาเต็มๆเท่าไหร่รวมดอกเบี้ยเท่าไหร่เอาให้รัดกุมให้หมด แล้วในนั้นในรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ย ก็ดูให้ดีนะครับ บางคนเขาเจ้าของเขาระบุนะบางคนว่าไม่ยังไม่ถ้าจ่ายยังไม่หมดไม่สามารถเข้ามาทำอะไรในพื้นที่ได้มันก็มีหรือบางคนเขาอาจจะระบุว่ายังไม่ต้องจ่ายหมดเข้ามาทำในพื้นที่ทำอะไรได้เลยมาปลูกบ้านได้เลยก็ต้องดูให้ละเอียดนะครับผมนึกบอกว่าหลักการในทำสัญญาเนี่ยเผื่อมันเกิดปัญหาเนี่ยให้ฟ้องร้องกันได้นะแจ้งความได้ดำเนินคดีได้ฟ้องร้องศาลได้ไม่ใช่รายละเอียดไม่มีอะไรเลยซื้อที่แปลง A1 จ่าย36งวดงวดละ 10,000 แค่นี้ไม่มีใครรู้กับเรานะครับเพราะฉะนั้นเอาให้ละเอียดที่สุดนะครับแล้วก็แลกกันนะครับผู้ขายก็เอาเอกสารฝั่งผู้ขายเนี่ย ให้ผู้ซื้อไว้ด้วยนะครับโฉนดถ่ายเอกสารถึงแม้จะเป็นตัวแม่นะบัตรประชาชนไว้บ้างถ่ายเอกสารขีดข้อมกันให้เรียบร้อยผู้ซื้อก็ต้องให้ผู้ขายเป็นการป้องกันไว้แฟร์ด้วยกันทั้งสองฝ่ายถ้าอะไรมันตรงไปตรงมามันง่ายหมดนะครับแต่ไม่แน่หรอกนะเราไม่ได้ผ่อนกับสถาบันการเงินวันหนึ่งผู้ขายเป็นนิสัยอย่างนี้ผ่านไปอีก1ปีอาจจะมีปัญหาเรื่องการเงินก็ได้ไม่แน่ผู้ขายมีปัญหาเรื่องการเงินก็อาจจะมีปัญหากับผู้ซื้อก็ได้มันเป็นไปได้หมดทุกอย่างแหละเพราะฉะนั้นให้ละเอียดที่ถูกที่สุดนะครับและในการทำสัญญาบางครั้งโฉนดเป็นชื่อหนึ่งคนมาทำสัญญาเป็นชื่อหนึ่งก็ต้องดูให้ดีต้องดูให้ดีอาจจะต้องมีใบมอบอำนาจให้ดีอันเนี้ยหลายคนผู้ซื้อประมาทไปซื้อกับนายก นะแต่เป็นชื่อนายขอนายกมาทำสัญญาเวลามีปัญหามันก็มีปัญหาฟ้องร้องกันไม่จบไม่สิ้นนะครับเพราะฉะนั้น ตามหลักที่ทั่วไปควรจะทำสัญญากับคนที่มีชื่อในโฉนดที่เราไปทำการผ่อนนะแต่ถ้าคนที่มีชื่อในโฉนดไม่ได้มาทำกับอีกคนนึงก็ต้องมีคนจะมีหนังสือมอบอำนาจให้ชัดเจนเนี่ยหลายคนตายน้ำตื้นข้อนี้ อ่ะลองดูแล้วกันนะเก็บความรู้เล็กๆน้อยๆอย่าประมาทในการทำสัญญาถ้าเป็นเงินผ่อนเอกสารให้ถี่ถ้วนให้ละเอียดที่สุดแล้วกันอ่ะวันนี้ผมบอยเศรษฐนาคราชมาทำคลิปสั้นๆให้ท่านได้ฟังไว้ใครชอบคลิปนี้คิดว่ามีประโยชน์ฝากพิมพ์ว่ามีประโยชน์หน่อยละกันแต่หัวใจผมคืออย่าประมาทอย่าไว้ใจใครนะครับแล้วจะดีที่สุดอ่ะขอบคุณมาก